เอาละค่ะทำอะไรอะเรา
อ้าวกำลังเสี่ยงโชคไงน้องปาย
เสี่ยงโชค
ร้านนี้เขามีพิเศษด้วยนะถ้าเกิดว่ากินยอดขนาดนี้นะครับเราจะได้เสี่ยงโชคและกินเป็นฟรีเป็นหนึ่งเมนูด้วย
ร้านที่เราพูดถึงนั่นก็คือร้านโฮชินั่นเองค่ะอยู่ที่
โฮชิครับ
Riverside Plaza นะคะต้องบอกว่าเจ้าของร้านสวยมาก
นั่นน่ะสิฮะถ้าไม่สวยได้ไงล่ะครับเขาเป็นคนในวงการบันเทิงเขาเป็นดารานะฮะ
ถูกต้องค่ะพี่มิ้งนะคะที่คุ้นหน้าคุ้นตาของเรานั่นเองค่ะปกติถ้าร้านอาหารญี่ปุ่นเขาก็ชอบเน้นซาชิมิจ๋าๆ
ครับ ใช่ใช่ใช่
แต่ที่นี่เนี่ยรวมหลายๆอย่างของอาหารญี่ปุ่นมาที่เดียวได้ครบทุกอาหารญี่ปุ่น
น่ากินขนาดนี้ส่วนเรื่องของราคานั้นคุยกันได้ไม่แพงครับคุณผู้ชมครับนะฮะเดี๋ยวเรามาชิมกันดีกว่า
นี่ไงมี lucky draw แบบนี้ให้เล่นด้วยนี่
อันนี้ก็คือทานถึงเท่าไหร่นะฮะ
3,000
3,000 นี้ได้หมุน1ครั้งแต่ถ้าทาน 30,000 ก็ได้หมุน10ครั้งแต่ถ้าทานถึง 300,000 ก็ได้หมุน 100ครั้งแต่ถ้าเกิดทานถึง
พอละพอละ พอละมากไปพอ
3,300 ล้านท่านก็เอากิจการไปเลยครับ
โอเคไปหาพี่มิ้งกันค่ะไป
ไปแล้วเหรอ ไม่เอาแล้วกดได้กิจการ ช่วงอร่อยชวนชิมสนับสนุนโดยหอมเข้มข้นต้องซอสหอยนางรมสูตรเข้มข้นตราเด็กสมบูรณ์
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับผมนะฮะ
บอกแล้วใช่ไหมพี่เจี๊ยบ
สวยงามอร่ามตา
ว่าเจ้าของร้านสวยมาก
ใช่ฮะแนะนำตัวนิดนึงครับผม
ค่ะทรินดานะคะกนสูตรค่ะ
เกิดขึ้นได้ยังไงครับกับร้านนี้
ร้านโฮชิเนี่ยเกิดขึ้นได้จากน้องๆ5คนที่เป็นเพื่อนสนิทกันคือชอบในอาหารญี่ปุ่นแล้วก็อยากจะมีร้านของเราขึ้นมาเอง
ครับผม ครับ แหมวัตถุดิบมีหมดฮะด้านหลังนะฮะก็จะแบ่งครัวชัดเจนเป็นครัวเปิดแบบญี่ปุ่นเล่ยอะ
เรามาดูกันก็ได้ค่ะ ใช ก็สอบถามเชฟได้เชฟเราหล่อๆงั้นค่ะ
สไตล์ญี่ปุ่น อันนี้เชฟเหรอให้ โอ้
ให้อะไรให้อะไรเชฟยกมือมาขอให้อะไร
ย ไม่ใช่ ให้ บ้านเจ้าอยู่ยโสบอก
เฮ้ยเดี๋ยวก่อนพี่ภาษาอะไร
ให้ยโสนี่อยากจะเห็นหน้าประดิษฐ์มากเลยนะชุดประดิษฐ์ชุดอะไรอย่างเงี้ยน่าจะ
ค่ะ
มีไหมเดี๋ยววันนี้มีให้ดู
มีอลังการเยอะมากเลย
มีวันนี้มีแบบเซตที่เป็น
ไหมพี่มิง
best seller แบบขายดีอะไรอย่างเงี้ย
จัดไว้ให้เลยวันนี้เขาจัดไว้
เซตใหญ่
ชุด
ให้เรา
เลยเหรอ
ใหญ่
เอาละครับคุณผู้ชมครับเดี๋ยวเราไปชิมกันดูนะฮะกับร้านนี้นะครับเขาบอกว่านำเข้าอย่างดีแล้วก็เป็นญี่ปุ่นแบบว่าฟิวชั่นด้วยจะเป็นอะไรบ้างนั้นเดี๋ยวไปชิมพร้อมกันเลยครับ อลังการมากกันเยอะมากจริงเต็มโต๊ะอันนี้ยังไม่หมดนะครับคุณผู้ชมครับทยอยกันมาอีกหลายชุดเหลือเกินนะฮะที่พร้อมที่จะเสิร์ฟนะครับอ่ะเอาชุดที่มีอยู่ตอนนี้ก่อนดีกว่าครับ
ๆค่ะ
เอาล่ะพี่มิงเริ่มจากอะไรดี
มา
มันเริ่มจากสลัดเป็นออเดิร์ฟก่อนเลยเป็นแซลมอนอะโวคาโดค่ะ
เป็นแซลมอนอะโวคาโดนะ
โห
น้ำสลัดแบบ
คะ
สไตล์ญี่ปุ่นนะน้ำสลัดสไต่ล์ญี่ปุ่นนะ
ญี่ปุ่นใช ชิม
มาชิม
ต้องบอกนะฮะของเรานี่คือสาขาที่3นะครับสาขาแรกที่ไหนครับ
ใช่ ที่พระราม 9 49
ครับผมแล้วก็อีกที่หนึ่ง
อัน อยู่ที่บางนาค่ะ
ที่ถามไม่ใช่อะไรฮะเพราะว่าเขาเปิดตัวมาไม่นานครับคุณผู้ชมครับแต่ว่ากระแสเขาดีมาก
ใช่แล้วเขาก็บอกว่า
ลูกค้ากันเยอะมาก
อย่างสาขาที่พระราม 9เนี่ยคนเยอะมากเต็มทุกวันเขาบอก
ชิ้นโตไหมคะแซลมอน
ชิ้นโตจริงจังเลยนะเต็มคำมาก
มากค่ะ เต็มคำมากแล้วเขาให้เยอะมาก
มีไข่กุ้งให้กรุบกรับเล่นนะฮะแล้วก็น้ำสลัดแน่นอนครับรสชาติก็คือมีเปรี้ยวนำนิดๆตัดหวานหน่อยๆนะฮะ
อืม
ในสไตล์ญี่ปุ่นนั่นเอง
โอ้ย
มาเยี่ยมยอดครับนะฮะเราสตาร์ทด้วยสลัดละกัน
สลัด
แล้วก็อย่าเพิ่งอิ่มค่ะอย่าเพิ่งอิ่มเดี๋ยวเราจะให้เชฟมาเสิร์ฟเราเป็นซาชิมิอันนี้เป็นตัว best seller ขายดีที่สุด
นะครับต่อไปครับ โอ้ เยี่ยม
เชฟหน้าตาดีด้วยพี่เชฟมาแทนพี่เจี๊ยบไหมคะอ๋อไม่อ๋อ
ครับผมหล่อครับ ดีครับ ดีเหรอพูดดีเหรอครับ
ดี ดีดี
ไปทำหน้าที่ของตัวเองไปเลย
เดี๋ยว
เดี๋ยว
อธิบาย
คุยได้นิดหน่อยอย่าเยอะเราอะครับ
อธิบายก่อนให้เชฟอธิบายดีกว่าพี่เจี๊ยบเพราะว่าปลาเยอะมากมีอะไรบ้างคะ
พี่ชอบปล่อยเค็ม
มีอะไร
อันนี้เป็น
จริงๆแล้วพี่ชอบ
บ้าง
เซต Miracle นะครับของทางร้านที่ขายดีที่สุดนะ
ปล่อยเค็ม
มีอะไรบ้างคะ
ก็จะมีแซลมอนแล้วจะมีท้องแซลมอนด้วยเป็นทาโร่แซลมอน
กระบอกท้องปลาแซลมอน
ชิ้นใหญ่มากอะนะฮะ
แล้วก็มีโฮตาเตะมาจากฮอกไกโดครับอันนี้ฮามาจิอันนี้ทูน่าครับแล้วก็อิกะ
อีกะคือปลาหมึก
ปลาหมึก
อิกะคือปลาหมึก
และก็มีอิคุระ
อิกุระยังไม่หมดนะครับเดี๋ยวมีอีกครับ
มีอีกเดี๋ยว
เยอะอะ
เสนออีก
เยอะอะเราโอ้โหมาอีกแล้วจริง
เดี๋ยว
โอเค
ๆมายืนตรงนี้ครับ ครับผมยืนใกล้ๆครับโถไม่ได้หล่อหรอกไอ้แห้ง
จะดีครับ
อาวางเลยครับ
แห้ง
อันนี้
ผม
เดี๋ยวตัว
คืออะไรคะ
อันนี้อะไร
ซันอุซุกุริครับเป็นปลาสามอย่างแร่บางเป็นตัวนี้เป็นปลาตาเดียวฮินาเมะครับ
อ่าฮะใช่
แล้วก็ปลาตาโตกิมิได
คิวไดนะฮะ
แล้วก็มาไดครับปลา
มาได้
เนื้อขาวนี่ปลาน้ำลึกเหมือนกัน
เดี๋ยวเรามาเริ่มชิมกันดีกว่า ขอบคุณนะคะขอบคุณเชฟมากค่ะ
ขอบคุณมากครับขอบคุณครับครับ
อ่ะอันนี้ไหมพี่เจี๊ยบ
ชิมก่อน
ชุดซาซิมิเลยดีกว่านะฮะแหมเขาเสิร์ฟมาสดๆนะฮะเริ่มได้เลยครับผมอันนี้ครับ
อ่ะเอาไหนเอาไหน
เป็น
โฮตาเตะ
หอยเชลล์ค่ะ
โฮตาเบะ
อันนี้ของเราขอเป็นอันนี้ฮามาจิ
เดี๋ยวเป็นวาซาบิสดปะ
กันค่ะ ใช่แล
ใช่ไห้มฮะ
วชิ้นใหญ่คำเดียวหมดไหมโอ้ย หมดเหรอ
สดมากเนี่ย สดจริง
อร่อย แซลมอนใหญ่มากอ่ะ
เต็มปากเต็มคำมะ
สุด
อุ้ยมันสดทุกอย่างเอาจริงๆนะฮะแน่นอนเราจะพูดถึงรสชาติอะคุณผู้ชมก็เคยลิ้มรสอยู่แล้วนะครับปลานู่นปลานี่เคยลิ้มรสอยู่แล้วเอาความสดดีกว่าของเขา
ๆไม่ สดมากไม่เราคือที่เนี่ยหั่นชิ้นใหญ่มากคือกินหนึ่งคำไม่เป็นทางหมดคือราคาคุ้มค่า
เวอร์สดมาก
ใช่นี่คืออร่อยคุ้มคุณภาพครบนะ
มาก ถูกเราข้ามไปฝั่งโน้นกันบ้างไหมคะ
สดจากท้องนะฮะ
นี่ไง
ได้ครับคุณสิตาไปเลยฮะ
ปลาสไลด์บางสามอย่างเราต้องจิ้มกับซอสพอนสึนะคะมันจะออกเปรี้ยวๆใช
พอจืดจะออกเปรี้ยวนิดนึง
่
แต่อันนี้มันเข้ากับน้ำจิ้มนี้มากกว่าจริงนะ
ทำไมต้องเป็นน้ำจิ้มตัวนี้ฮะ
คือจริงๆแล้วมันต้องออกเปรี้ยวหน่อยมันจะอร่อยมันจิ้มเค็มๆหมดมันก็
ใช่ไหม
มันเข้ากันมันอันนั้นมันจะเข้ากันมากกว่ามา
ใช่ เราจะต่อกันด้วย
ต่อเลยฮะมัน
ต่อกันด้วยอะไรดี
อะไรดี
เยอะมากมันเยอะมากครับ
คะพี่เมย์เอาไหนดี
คือถ้าอยากจะทานพวกดิบต่อก็
หยุดคุยกันไม่ได้แล้ว
โอเค
เป็นสองจานนี้
อ่ะอันนี้เลยดีกว่าผมเหลมา
เอามา
ได
นานแล้วครับมีอะไรบ้างฮะ
้ อันนี้ก็มีด้านนี้ก็เป็นหอยใช่ไหมคะแล้วก็เป็นแซลมอนอันต่อ
น้องขอเป็น
นะฮะ
ไปก็เป็นปลาไหล
แม่น้องขออันนู้นน้องขอปลาไหลอันนี้เป็นเนื้อ
โอเคเนื้อ
โอเคมาน้องปลาไหล
โอ้ต้องเสียสละให้กินเนื้อแทนน้องอีกแล้ว
ไม่คือมันเขาชอบกินปลาไหลไงเราจะบอกว่า
ก็พี่ชอบกินเนื้อพี่ก็พูดไปกันนะโชคดีมากๆอันนี้ยิ้มอยู่ในใจ
คือปลาไหลคุณดูชิ้นปลาไหลสิ
ตอนนี้ก็เป็นเซต
คุณครับคุณดูเนื้อของผมสิ มันไม่ธรรมดานะเว้ย
พวกนี้เป็นซูชิฟิวชั่นนะคะก็คือตอนนี้เรามีหลายอย่างที่เลือกด้วย
ขออนุญาตกินคำเดียวไม่หมดแน่นอน
หมดเลย
นี่เรามีหลายอย่างถ้าเราจะมาเลือกกันได้ตอนนี้มันจะมีเพิ่มเข้ามาหลายอย่าง
โฮตาเตะ
ใช
บวกคู่กับ่ตัวนู้นนั่นนี้
เนื้อเป็นเนื้อ
เป็นฟิ
มีหลายอย่าง
อะไรอ่ะ
วชั่น
ผสมกัน
มัตสึสกะค่ะ
อร่อยมาก
ดีมากจริงดีมากจริงมันมีความหอมนะฮะก็ไปดึงเอาเสน่ห์ของแต่ละอย่างวัตถุดิบ
อร่อยมาก
เนี่ย
ออกมาใช้ได้ผลมากๆเลยนะฮะ
คือจะบอกว่าอย่าง
อย่างเนื้อ
อันเนี้ยมันเป็น combination ที่เขาใส่หลายอย่างไปก็จริงแต่ว่ามันยังคงความสดความอร่อยและความเข้ากันอยู่
ทำด้วยกันแล้วดี
อันนี้เอาไหมเอาอยู่ไหม
ส่วนใหญ่จากฮะ
ไหวไหมคะ
หรือเอาอันนี้
ข้ามมากก็ได้สิตา
น้ำนะ
เราต้องมีมือใหญ่อันนี้ได้ครับผม
อันนี้ไหมอันนี้ไหม อันนี้เป็นอะไรคะ
ไม่อันนั้นเป็นแซลมอนอูนางิโรนะคะคือจะมีทั้งแซลมอนแล้วก็มีปลาไหลแล้วก็มีกุ้งเทมปุระอยู่ข้างในแล้วก็โรยด้วยแป้งเทมปุระอีกที
มา กุ้ง ฮะ
อันนี้มันเหมือนมีแบบเผ็ดๆนิดนึงอ่ะ
คือมีราดซอส spicy อะค่ะ
เหมือนกันนะโลแล้วนะ
แล้วก็มีกลิ่นหอมของสาหร่ายกับปลาแห้งด้านบน
นี่ มีโรยๆด้านบนใช่
อ๋อใส่ปลาแห้งมันหอมขึ้นมาอีก
อร่อยมาก อร่อยมากเลยอ่ะจริง
เราจะคั่นกันด้วยน้ำไหมคะก็จะได้คล่องคออะไรอย่างเงี้ย
แล้วแต่เลยฮะ
ๆได้เลยค่ะ
อันนี้เป็นซีฟู้ดนาเบะต้มยำ
ก็ใส่สมุนไพรไทยอ่ะข่าตะไคร้ใบมะกรูด
ถูกต้องใช่
อุ้ยมีปลาแซลมอน
ลงไป
ใช่อ่ะ
อุ้ยข้างล่างเป็นเส้นบุกอะคุณ
นะฮะ มีเส้นบุกข้างล่างเมนูแบบนี้ซึ่งคุณให้เยอะมากทั้งกุ้งตัวใหญ่ๆทั้งหอยตัวใหญ่ๆเมื่อ <laughs> รู้เลยว่าจะถามอะไรผมถามว่ามันมีมากี่ปีครับ
ใช่ไหม
แหมหันไปเกือบไม่ทันโธ่
มีมากี่ปีก็มีมา1 ปีเนี่ย
โอเคครับราคาเท่าไหร่ฮะเอาจริง
อันนี้เป็นสุกี้นี่420 บาท
เฮ้ยคุณ
หม้อใหญ่ๆนะคุณคุ้มไหม
กุ้งใหญ่ปลาหมึกใหญ่กุ้งเทมปุระปลาแซลมอนและหอย
อืม
แล้วก็เส้นบุกแล้วรสชาติพูดเลยว่ารสชาติจัดจ้านที่สุดเยอะมาก
ต้องบอกว่าอันนี้นะฮะที่เราซดน้ำกันพวบๆอยู่เนี่ยมันก็คือต้มยำของไทยเรานี่แหละแต่มันไม่ที่ความเป็นญี่ปุ่นไงนะเขายังใส่อะไรที่มันเป็นญี่ปุ่นลงไปให้มันมีกลิ่นไอของความเป็นญี่ปุ่นด้วยนะฮะเผ็ดถึงเครื่อง
อย่างหนึ่งคือ
ต่อไปเป็นเทมปุระไหมคะโชกุนเทมปุระ
อันนี้
ตาย นี่ยาวอย่างกับปลาไหล
มันกี่ตัว
อันนี้ตัวเดียวค่ะเป็นกุ้งลายเสือ
จากตรงไหน
นี่ตัวละ99 บาท
ฮะ
โอ้
99 บาท
ถูกมาก
ต้องใส่นี่ด้วยใส่ได้เยอะอ๋อเยอะแล้วโอเค
ใส่เยอะแล้วใส่ ชอบแป้งอ่ะอร่อยอ่ะ
แป้งดีไหมแป้งดีนะ
กรอบมากอ่ะ
กรอบ
กรอบ
จะบอกว่าที่คุณผู้ชมเห็นน่ะแป้งเขาไม่ได้หนานะคะเนื้อกุ้งหมดเลย
ยาวมากเลย
ยาวมาก
ยา
มาต่อเลยฮะ
กินหมดซะด้วย
ฝั่งนี้เลยครับ
อันนั้นเป็น lobster blue cheese ค่ะ
เป็นล็อบสเตอร์นะฮะ
ใช่
ข้างบนเป็นอะโวคาโด
เป็นอะโวคาโ
ใช่
แล้วซอสที่ราดเยอะๆตรงนี้ที่เห็นคือเป็นบลูชีส
ด เป็น blue cheese
กล้ามคนละกล้ามกัน
ที่จริงเราต้องทานกันตอนร้อนๆราด
ขออนุญาต
blue cheese ใหม่
คือถ้าเกิดว่าเวลามาทานที่ร้านคือเขาจะเสิร์ฟ
ๆใช่มาราดทีหลังค่ะ
ราดที่โต๊ะ
ใช่ค่ะ
早く会って抱きたい。すべての始
สุดยอดอร่อยมาก
ชื่นชมเรื่องเชฟแต่ละคนทำออกมาได้อร่อยมากๆนอกจากการจัดจานที่สวยงามนะครับคุณผู้ชมครับรสชาติเขายังเป็นเลิศอีกด้วย
ไม่เราชอบเพราะว่า ถูก
ら雨が止んで星が
ต่อไปต้องเข้าครัวแล้วล่ะ
เข้าไปดูเฮ้ยดูอันนี้ดิพี่
มันเป็นหน้าที่ที่
โฮชิทำได้อร่อยมาก
มันเป็นหน้าที่ที่พี่จะเลือกอะไรมันอยู่ที่ตัวพี่ไม่ใช่น้องเลือก
ก็หนูอยาก
อ่ะก็ได้เดี๋ยวไปดูเพื่อน้องไปดูกันแล้วกันนะฮะซีฟู้ดนาเบะต้มยำครับเชิญเลยครับ
อ่ะดูให้หน่อย
อาหารญี่ปุ่นในสไตล์คนไทยนะครับนั่นก็คือซีฟู้ดต้มยำขั้นตอนเป็นยังไงอธิบายทีละช่วงเลยครับเริ่มเลยครับเชฟเป็นผงปรุงรสเป็นก้อนนะฮะใส่ลงไปเลยครับนะฮะตามด้วย
ครับผม ขิง ข่า
ข่าตะไคร้ใบมะกรูดขาดไม่ได้นะฮะต้มยำจากนั้นก็พริกขี้หนู
ตะไคร้
ตามด้วยอันนี้อะไรฮะ
พริกเผาครับ
น้ำตาล เป็นนมสดนะฮะ
คนสด มันน้ำปลาตัวนี้
ปรุงรสกันเลยนะฮะเริ่มจากซีอิ๊วขาวสูตรหนึ่งตราเด็กสมบูรณ์ นี่ ใส่ลงไปแล้วนะฮะเรียบร้อยเป็นเอาไปเรียบร้อยแล้วฮะเรื่องของน้ำซุปนะฮะต่อไปก็มาจัดถ้วยพร้อมเสิร์ฟนะฮะน้ำเดือดเรียบร้อยแล้ว
จัดถ้วยพร้อม
โอเคครับเรียบร้อยเอาไปทำอะไรต่อฮะเอาใส่อีก
มาต้ม
เอาละครับเอาไปต้มนะฮะ เรียบร้อยพร้อมเสิร์ฟ
ครับผม
เอาฮะใส่จานเลยครับยังไม่จบนะฮะเทมปุระอีกนะฮะไข่เหยาะข้างๆครับเรียบร้อยนะฮะโอ้ขั้นตอนเยอะเหมือนกันครับคุณผู้ชมครับแต่แน่นอนครับคุณได้ของอร่อยแล้วก็ของเยอะแบบนี้เลยนะครับเยี่ยมยอดขอบคุณมากๆครับเชฟต่อครับนะฮะ
วางไว้ก่อน
โอ้โหขั้นตอนเยอะมากๆเลยทางที่ดีนะครับผมว่านะฮะถ้าเกิดจะต้มยำแบบไทยคุณก็ต้มที่บ้านแต่ถ้าเกิดว่าในต้มยำไทยในสไตล์ญี่ปุ่นแล้วก็คุณต้องมาที่ร้านโฮชิครับบอกสถานที่เลยดีกว่านะครับร้านเราเนี่ยอาจจะมีทั้งหมดกี่สาขาทวนอีกครั้งหนึ่งฮะ
จริง มากินที่นี่ อะไรที่ไหนยังไงคะ
มา
ค่ะ
พี่มิง
โฮชินะคะมี3สาขานะคะสาขาแรกนะคะที่สาขาพระราม
ครับ
9 ซอย 49 นะคะ
ครับ
แล้วก็สาขาบางนานะคะแล้วก็สาขานี้นะคะสาขา Riverside Plaza อยู่ชั้น 2 ค่ะ
นะฮะล่าสุดเลยนะครับคุณผู้ชมครับต้องมาแย่งคิวกันนิดนึงนะเพราะลูกค้าเยอะมากๆจริงๆนะฮะ
จริงจริงจริง
อยากจะกินของดี
แล้วก็
จริง
ของสดมากๆมียัง
ตอนนี้มีโปรโมชั่นด้วย
มีอะไรคะ
ไงล่ะครับ
สำหรับ50 ท่านต่อสาขานะคะบอกเลยมาถึงแล้วบอกเลยว่าดูรายการนี้อร่อยช่อง
ชมอยู่ตอนนี้
5 บอกเลยมาเราก็จะได้ให้1ใบไปรับได้เลยแล้วก็ใช้ได้เลย
ต้องบอกคุณผู้ชมว่าไม่ใช่เฉพาะสาขาที่เรามาแต่
ทั้ง 3สาขาเลย 50 ท่านใช
ทุกสาขา
แต่ว่าคุณต้องกินให้ครบ
่
2,000 หรือ 3,000 2,000 คุณก็จะใช้ได้1ใบในมูลค่า
ถึง 2,000 ถึงใช้ได้1 ใบ ค่ะหรือไม่ก็ add ไลน์ของเราค่ะก็จะมีพวก
1,000 บาทไม่ใช่น้อย
e-coupon ส่งมาในไลน์ใช้โปรโมชั่นต่างๆของวันนี้มีอะไรเอามาใช้ได้หมด
มีโปรโมชั่นต่างๆคูปองต่างๆก็เอามาใช้ที่นี่ได้ สอบถามข้อมูลต่างๆหรือโปรโมชั่นที่ออกใหม่ๆในแต่ละเดือนหรืออะไรอย่างนี้ก็จะมาอัปเดตที่นั่น
ใช้ทุกอย่างนั้นดูในนั้นได้
เอาละฮะเมื่อเราให้เราเยอะขนาดนี้เราก็ให้เหมือนกันนะครับนั่นก็คือซอสหอยนางรมสูตรเข้มข้นตราเด็กสมบูรณ์มอบให้1ชุดครับผม เอาละครับคุณผู้ชมครับให้มาขนาดนี้ต้องบอกว่าของเขาอร่อยจริงๆนะครับคุณผู้ชมครับโดยเฉพาะวัตถุดิบแต่ละอย่างที่นำมารังสรรค์เมนูให้คุณได้กินเนี่ยสดใหม่แน่นอนครับผมขอบคุณมากๆครับที่ให้เกียรติรายการนะครับ
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณเช่นกันค่ะ
เอาละฮะหมดเวลาอีกแล้วครับคุณผู้ชมครับนะฮะวันนี้เราทิ้งท้ายความอร่อยกับร้าน
โฮชินั่นเองค่ะ
โอชินะครับผมนะฮะวันนี้ลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
One else we stop.